ทุกคนทุกคนนี้ทางไปวัดพระศรีอานที่น้องต้นข้าวจะมาร้องเพลงคืนนี้ ตรงนี้จะมี เค เอฟ ซี เลี้ยวซ้ายไปเป็นวัดขนอนหนังใหญ่ที่ดังไปทั่วโลกยูเนสโกรู้จัก แต่ถ้าเกิดเลี้ยวขวาไปเรื่อยๆ ก็จะไปวัดพระศรีอาน ซึ่งในโบสถ์ก็จะเป็นโบสถ์ unseen ของราชบุรีเลยทุกคนจะเป็นโบสถ์แบบร้อยล้านเป็นทำด้วยทองคำนะเขาเรียกว่า unseen ร้อยล้านทองคำโบสถ์อุโบสถ ทุกคนเราชอบบ้านหลังนี้มากเลย บ้านเก่าโบราณ แล้วก็สี่แยกตรงนี้เราเลี้ยวซ้ายไปจะเป็นชลประทานตรงไปก็จะไปโรงพยาบาลราชบุรีเขาบอกว่าจะมีหาดทรายโพธาราม ทุกเดือนมกราคมก็จะมีจัดงานจากทุกคนจ๋าจัดงานหาดทรายโพธารามก็คือเหมือนเมื่อก่อนจะเป็นทรายอ่ะเป็นแม่น้ำแม่กลองแล้วก็จะเป็นทรายเยอะเลย แต่ตอนนี้มันอาจจะลดหายไป เพราะว่ามันตื้นเขินทุกคนนี่ค่ะกำลังสี่แยกที่จะเป็นสี่แยกสุดท้ายที่เข้าเมืองโพธารามอย่างเต็มรูปแบบ แล้วก็เลี้ยวซ้ายก็จะเป็นถนน นะฮะเป็นอะไรนะเขาเรียกชลประทานเป็นคลองอะฮะทุกคน นะครับ ก็อากาศดีมากตอนนี้อยู่ที่อุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบสี่ องศา แบบเย็นสบายๆทุกคนจ๋าเมื่อกี้เราเห็น เค เอฟ ซี อยากกินมาก แล้วก็ช่องนี้เรากำลังจะถ่ายเสร็จทุกคนมันมีสองช่องใช่ไหมเดี๋ยวกลับไปเอากระเป๋าตังค์เพราะเราลืมกระเป๋าตังค์เอาไว้ ก็เลยจำเป็นต้องกลับมาเพื่อความปลอดภัย แล้วก็เผื่อต้องจับจ่ายกิน เค เอฟ ซี หรือว่าซื้อขนมที่วัดพระศรีอาน ถ้าเราไม่ได้ไปวัดพระศรีอาน เราก็จะไม่ได้ดูน้องต้นข้าวก็ไม่เป็นไรไง ไม่ต้องเสียดายฮะเพราะว่า น้องต้นข้าวออกงานทุกวัน เกือบทุกวันเดือนกุมภาก็ออกไปตั้งยี่สิบห้าวันทุกคน ตั้งแต่วันที่หนึ่งไล่มาจนถึงยี่สิบแปดเลย ยี่สิบห้าวันจ้ะทุกคนจ้ะ ติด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 กันเลยฮะ เดี๋ยวพาชม นี่ฮะ แม่น้ำลำธาร ที่พักเราจะอยู่ด้านหน้านะฮะทุกคนจากห้องน่ารักอยู่ทุกคน ห้องน่ารักน่าเอ็นดูผักเสี้ยน ไอ้ผักเสี้ยน ดูสิแล้วก็ดอกไอ้นี้จาก Mexican daisy กำลังเหี่ยวโรย ผักขมก็ขึ้นเหมือนกันเนาะ แสดงว่าอุดมสมบูรณ์ค่ะทุกคน จริงๆอ่ะ อยากจะไปวัดแต่เนิ่นๆไง แต่ก็ต้องโพสต์คลิปลบคลิปชาร์จแบตทุกคน เพราะว่า มาที่นี่ไม่ได้เอารถส่วนตัวมาถูกไหมมารถไฟไง อ่าในเมื่อมารถไฟส่วนตัวก็ต้องเดินถูกไหม อ่าโรงแรมก็ก็ไม่ได้มีจักรยานให้ทุกโรงแรมนี่ ใช่ไหมฮะเราก็ต้องเรียกกงเรียกแกร็บเราก็ไม่ค่อยใช้บริการแกร็บอะฮะบอกตรงๆไม่ชอบทุกคน ไม่ชอบนั่งรถกับคนที่ไม่รู้จักไงมันเป็นอะไรนะกลัว แล้วมันเป็นอะไรที่หลอนนะฮะทุกคนจ๋า ลำธารสวยเนาะ สวยมากจริงๆอยากจะไปวัดพระศรีอานให้ได้แต่ถ้าครั้งนี้เนี่ย เออไม่ได้ไปแล้วก็ คิดซะว่าเวลามันจำกัดจริงๆแต่พรุ่งนี้เช้าจะต้องออกจากที่พักประมาณเจ็ดโมง แล้วก็จะหาชานมชาอะไรกินแล้วก็นั่งรถไฟไปหัวหิน แล้วก็หลังจากนั้นก็หาก๋วยเตี๋ยวหลอดกินฮะ นะฮะและพรุ่งนี้น้องต้นข้าวรู้สึกไปไหนนะจำไม่ได้เออว่าลืมดูแต่วันนี้มีสองงานไปบ้านโป่งก่อนไปบ้านโป่งรู้สึกจะสองทุ่มไหมอืมแล้วก็มาต่อที่นี่อะฮะที่โพธารามซึ่งตอนนี้อาจารย์ไฮโซก็มาอยู่รออยู่แล้วแต่ว่าจะไปไม่ไปเพราะว่ามาคิดได้ว่าเฮ้ย เราไม่ได้ตั้งตัวมากระทันหันพอดีเคลียร์งานลงตัวกระทันหันทุกคน ก็เลยลงรถไฟนั่งรถไฟจากตลิ่งชันกรุงเทพไงรถนั่งรถเอ่อ บี ที เอส สีแดงอ่ะสายสีแดงอ่ะทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวนี้สายสีแดงมันไม่ได้ยี่สิบบาทแล้วนะพอเปลี่ยนรัฐบาลปั๊บ พอว่าเจ๊หนูอนุทินมาเป็นนายกอ่ะมันเก็บเลยฮะนั่งตั้งแต่ต้นทางยันสุดทางตลิ่งชันอ่ะ มันเก็บเต็มแล้วนะตอนนี้ เห็นไหมพอเปลี่ยนรัฐบาลอะไรที่เป็นประโยชน์กับประชาชนทำไมพวกมันไม่รักษากันไว้เนาะ โชคดีว่าสามสิบบาทเนี่ยถือว่าเป็นประโยชน์มันไม่ยกเลิกก็บุญนะฮะทุกคน สามสิบบาทที่จริงๆมีตั้งแต่สมัยคุณชวนนะ นายแพทย์คนหนึ่งก็คิดขึ้นมาแต่ว่าพอมันเปลี่ยนรอยต่อรัฐบาลใหม่เนี่ยอีโทนาฟโทนี่อะฮะ ที่ติดคุกอยู่ตอนนี้ที่หนีคดีไปสิบเจ็ดปีเขาก็เอามาทำต่อในยุคของตอนนั้นนะฮะที่ก็เป็นรัฐบาลพอดีเพราะเลือกตั้งใช่ไหมคนก็เบื่อคุณชวนไงเขาก็เลือกคนใหม่แล้วก็มีคดีความคดีซุกหงซุกหุ้นกันตามมาแล้วก็ตัดสินว่าโอเคห้าต่อสี่ แปดต่อเจ็ดอะไรอย่างเงี้ยฮะว่าโอเคให้โทนี่ให้โอกาส เขาไม่ได้ซุกหุ้นหรอกอะไรประมาณนี้ฮะ แต่จริงๆอ่ะทุกคนก็รู้อยู่แก่ใจทุกคน เนี่ยดูสายน้ำสวยมากโอเคเนาะ อ่ามีหาดทรายไปทางซ้ายเขาบอกว่าเลยทางรถไฟไปจะเป็นแม่น้ำแม่กลองจะมีถนนคนเดินแต่ถ้าเลี้ยวขวาก็ไปวัดขนอนได้ไปวัดพระศรีอานซึ่งมีพระหยกขาวทั้งองค์มาจากพม่าแล้วก็มีพระพุทธรูปปางมารวิชัยทุกคนนะครับปางมารวิชัยแล้วก็มีพระศรีอานสองสององค์ให้กราบไหว้พระศรีอานทุกคนเคยเห็นแล้วใช่ไหม